เล่มที่ 10 บทที่ 3 การประชุม part ที่ 6 แผนการที่พลิกผัน แหมคึกคักกันดีนี่นา แกน่ะเหรอ เจ้างั่งที่เรียกตัวเองว่าเป็นจอมมาร แต่ว่านะ เอาผู้ติดตามมาแค่3คนแท้ๆ ดันทำอวดเก่งซะขนาดนี้ จะไหวแน่เหรอ ทันทีที่เห็นผม ไอ้หมอนั่น ก็คำรามเสียงดังลั่น มันช่างกระทันหัน นับแต่เขาเดินเข้ามา รอยยิ้มนั้นหยาบคายราวกับว่ากำลังเหยียดหยามผมอย่างสิ้นเชิง ระดับนี้ไม่เรียกว่าไร้มารยาทแล้ว เห็นได้ชัดว่าอีกฝ่ายจงใจหาเรื่องผมชัดๆ จะแก้ตัวยังไงตอนนี้ก็ฟังไม่ขึ้นหรอก พวกผมตกตะลึงจนพูดไม่ออก พร้อมกับจ้องหน้าพวกเขาโดยไม่ได้ตั้งใจ แต่ช้าก่อน นี่อาจเป็นแผนของศัตรูด้วยก็ได้ ช่างมองการไกลกันดีเหลือเกิน คำตอบคาดว่าชายผู้นี้ไม่ได้เจตนาอย่างที่ว่ามาแม้แต่น้อย เอ๊ะ ไม่จริงนะ ถ้าอย่างนั้นไอ้หมอนี่ก็ต้องเสียสติสุดๆเลยละสิ ผมนี่แหละริมุรุ คนที่ใช้สมญานามว่าจอมมาร แต่ไม่ทราบว่าท่านจำสลับกับคนอื่นหรือเปล่าครับ เผื่อไว้ก่อน ใช่แล้ว เราต้องตรวจสอบไว้ก่อนเพื่อความแน่ใจ ถ้าเข้าใจผิดจะเสียใจในภายหลัง เพราะงั้นผมจึงตัดสินใจถามถึงเจตนารมณ์ของเขา ชูนะหุบยิ้มเสียแล้ว เบนิมารุก็ดูเหมือนจะโกรธจนตัวแข็งทื่อไปเลย ส่วนโซเอทำท่าราวกับจะชักดาบออกมา หากเกิดการนองเลือดขึ้นในที่แบบนี้คงไม่เหมาะเป็นแน่ ผมเองก็โมโห แต่พอมองไปรอบๆก็ยิ้มออกมา คงเพราะแบบนี้ละมั้ง ผมถึงทำใจเย็นขณะถามเขาได้สำเร็จ แต่ว่าผลลัพธ์ของมันกลับช่างดูสูญเปล่าเสียเหลือเกิน โอ้ เป็นเจ้าแน่ๆ ไม่ผิดหรอก ชื่อของเจ้างั่งนั่นน่ะ ก็คือริมุรุนี่แหละ ดูเหมือนจะเข้าใจไม่ผิด ซึ่งแปลว่าผมฆ่าหมอนี่ได้ไม่มีปัญหา นี่ นายน่ะ พอสักทีเถอะนะไม่รู้หรอกนะ ว่ามีจุดประสงค์อะไร แต่คิดว่าทำตัวรุนแรงในที่สาธารณะ ที่มีคนเห็นตั้งมากมายแบบนี้ แล้วจะรอดไปได้อย่างนั้นเหรอ นี่อาจไม่ใช่บทพูดของคนเตะเก้าอี้พังเละเทะอย่างผม แต่เรื่องนั้นก็ส่วนเรื่องนั้น ตอนนี้เอากฎหมายมาเป็นโล่กำบัง แล้วไล่คนบ้าออกไปก่อนจะดีกว่า ถ้าไม่อย่างนั้น เผลอๆ มันจะโดนฆ่าเข้าให้จริงๆ ถึงผมจะทนไหว แต่เกรงว่าเบนิมารุอาจหุนหันพลันแล่นเอาได้ ทว่าชายร่างยักษ์ผู้นี้ยังไม่วายแสดงความคิดเห็นที่งี่เง่าเข้าไปใหญ่ เจ้างั่ง นี่แหละโอกาสดี พอข้าทำร้ายแกแล้วสวมเจ้านี่ ก็จะทำให้อสูรอย่างพวกแกเชื่อฟังคำสั่งได้ยังไงล่ะ ฮะ ว่าไงนะ จะใช้กำลังให้พวกผมยอมทำตามเนี่ยนะ พล่ามอะไรของมันน่ะ ผมคงเป็นบ้าไปแล้วละมั้ง ถึงไม่ค่อยเข้าใจในสิ่งที่หมอนี่ต้องการจะสื่อเลย คำตอบ เจ้าโง่ ชายร่างยักษ์นี่บอกว่าจะเอาชนะ master และให้ท่านยอมทำตามคำสั่งของมันด้วย รู้แล้วนะ เรื่องพันนั้นน่ะ ถ้าอธิบายทีละประเด็นด้วยท่าทางจริงจังแบบนี้ ฉันก็ดูเป็นไอ้งั่งตัวจริงเสียงจริงนะสิ แต่จะว่าไปที่ชายร่างยักษ์กำลังถืออยู่ในมือนั้นก็คือ Orb of Dominate อัญมณีแห่งการครอบงำ Artifact อุปกรณ์สมบัติเวท ซึ่งผมเคยเห็นเมื่อตอนที่มิลิมแกล้งถูกควบคุมนี่นา มันดูเหมือนของจริงเลย แต่เจ้านี่จะใช้กับผมได้งั้นเหรอ คำตอบ Orb of Dominate ไม่สามารถใช้ควบคุม master ได้ ได้ยินแบบนั้นค่อยโล่งใจหน่อย ไม่รู้ว่าเขาไปได้มันมาจากที่ไหน แต่ไอเทมอันตรายอย่างนี้ทำลายให้เรียบร้อยเสียน่าจะดีกว่า ผมครุ่นคิดก่อนลุกขึ้นจากเก้าอี้ ในตอนนั้นเอง ประธานการประชุมผู้กำลังสับสนกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ได้วกกลับมาหาผม แล้วร้องตะโกนอย่างกระวนกระวาย ช้าก่อนขอรับฝ่าบาทริมุรุนี่เป็นเรื่องเข้าใจผิด สภาไม่ได้มีเจตนาเช่นนั้นเลยแม้แต่น้อย ผมอยากขอให้ฝ่าบาทช่วยตรวจสอบเรื่องนี้กับบุคคลที่ 3 อย่างท่านฮินาตะด้วยเถอะนะครับ ท่านประธานให้ความเคารพผมมาโดยตลอด และเขาก็ไม่ได้โกหกแต่อย่างใด ผมไม่เคยได้ยินเรื่องนี้จากฮินาตะเลย แถมเธอกลับเตือนให้ระวังเสียด้วยซ้ำผมไม่นึกว่าเรื่องที่เตือนมันจะเป็นเรื่องไร้แก่นสารที่จะมาแบบจะๆอย่างนี้ แต่มาจนถึงป่านนี้คงไม่มีวิธีอื่น นอกจากไหลไปตามสถานการณ์อีกแล้ว ท่านประธานไม่ใช่ศัตรูที่ไหนฮินาตะก็เช่นกัน ยิ่งไปกว่านั้น ในหมู่สมาชิกสภายังมีคนที่เข้าข้างเราอยู่ด้วย ไม่เคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อนเลย มันยังไงกันเนี่ย ใครเป็นคนบงการกัน นายทหารพวกนี้สวมใส่ชุดเกราะติดตราประจำราชวงศ์อินกราเซียนะครับ แปลว่าอาณาจักรอินกราเซียอาจอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ก็เป็นได้ ผมได้ยินเสียงดังกล่าวลอยมาจากในกลุ่มสมาชิกสภาซึ่งกำลังสับสน การตอบสนองนั้นเป็นที่ชัดเจนแล้วว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับพวกชายร่างยักษ์เลย สภาไม่ได้ตัดสินใจทำเรื่องแบบนี้ หากแต่เป็นการใช้อำนาจโดยพลการของคนกลุ่มหนึ่งไม่ผิดแน่ ท่ามกลางผู้คนที่กำลังสับสน ยังมีอีกคนหนึ่ง ซึ่งแสดงความคิดเห็นออกมาอย่างใจเย็น ฮินาตะนั่นเอง จังหวะที่ถูกประธานเอ่ยถึง เธอได้ผุดลุกขึ้นจากที่นั่งมายืนเบื้องหน้าราวกับคั่นกลางระหว่างผมกับชายร่างยักษ์ ท่านไลเนอร์ นี่ท่านตั้งใจจะทำอะไรกันแน่ ชายร่างยักษ์ผู้นี้ชื่อไลเนอร์หรอกหรือ ขนาดฮินาตะยังรู้จักเลย เขาเป็นคนดังหรือเปล่านะ เข้ามาโดยพลการ ขณะนี้เรากำลังอยู่ระหว่างการประชุม ไม่ใช่เรื่องที่ทหารอย่างพวกท่านจะต้องมายุ่งด้วยสักนิด คงเพราะได้พลังปลุกใจจากการกระทำของฮินาตะประธานการประชุมเลยพลอยขึ้นเสียงต่อว่าพวกทหารไปด้วย คนที่ตอบรับไม่ใช่ไลเนอร์ แต่กลับเป็นสมาชิกสภารายหนึ่ง ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นเขาจากอาณาจักรอินกราเซียที่ชื่อว่ากาแวน <laughs> ท่านประธานเลสเตอร์ไม่เป็นไรหรอกครับ ข้าเป็นคนเรียกพวกเขาเข้ามาเอง จะได้สั่งสอนคนที่ชอบใช้กำลังให้เข็ดหลาบเสียหน่อยเนอะณที่ชั้นสองกาแวนกล่าวพลางหัวเราะอยู่ไม่ไกลจากประธานการประชุม ท่านกาแวนเสียสติไปแล้วหรือยังไง ประธานแผดเสียงด้วยใบหน้าแดงก่ำแต่นั่นมันก็นะ เมื่อสมาชิกคนหนึ่งเกี่ยวข้องแล้ว จะยืนยันว่าตัวเองไม่รู้ไม่เห็นก็คงไม่ได้ ตราบใดที่มีบุคคลที่3นามว่าฮินาตะอยู่ในตำแหน่งคนกลาง เรื่องตลกไร้สาระนี่จะกลายมาเป็นข้อได้เปรียบสำหรับผม ถึงจะโกรธที่โดนดูถูกเหยียดหยาม แต่ผมตัดสินใจอดทนอีกนิด และคอยสังเกตการณ์ ท่านกาแวนข้าไม่เคยได้ยินเรื่องพวกนี้เลย คนที่ตะโกนขึ้นมาคือสมาชิกสภาโยฮัน น่าจะเป็นดยุกจากอาณาจักรโลสเทีย เทียบกันแล้ว เขานั้นตรงไปตรงมาและไม่ได้ถูกแทรกแซงจิตใจ อีกทั้งยังทำท่าไม่สบอารมณ์ตั้งแต่แรกที่เกิดเหตุการณ์วุ่นวาย รู้สึกเหมือนว่าเขาคงจะอยู่ข้างเดียวกับผมจริงๆ โยฮันต้องเป็นฝ่ายเห็นด้วยกับการรับเทมเพสเข้าสภาอย่างแน่นอน เย็นไว้ก่อนทุกท่าน แท้จริงแล้วพวกท่านก็ยังคงหวาดกลัวจอมมารริมุรุกันอยู่ใช่ไหมล่ะครับ ท่านไลเนอร์ผู้นี้คือชายที่แข็งแกร่งที่สุดในอาณาจักรอินกราเซียของพวกเรา เขาจะโค่นล้มและควบคุมจอมมารริมุรุให้เอง แล้วหลังจากนั้นหนึ่งในออกตาแกรมจอมมารแห่งดาราแปดแฉกก็จะตกอยู่ใต้การควบคุมรวมไปถึงเวลโดล่าอีกด้วย ถึงจะถูกสมาชิกสภาตำหนิเพียงใด ก็ไม่อาจทลายท่าทีไม่รู้ร้อนรู้หนาวของกาแวนได้ มีหนำซ้ำเขายังประกาศตัวเป็นศัตรูกับผมแบบเปิดเผยอย่างที่เห็น ตามมาด้วยบรรดาสมาชิกสภาจำนวนหนึ่ง ซึ่งพากันโห่ร้องเพื่อสนับสนุนกาแวน ถ้าเป็นเสียอย่างนี้ ผมคงไม่มีเหตุผลที่จะต้องทนอีกแล้ว ถึงกระนั้นสถานการณ์กลับยังดำเนินต่อไปโดยทิ้งผมไว้ข้างหลัง บ้านะจะปล่อยให้เกิดเรื่องแบบนี้เหรออย่ามาดูถูกสภานะไฟ ใช่แล้วท่านตั้งใจจะมองข้ามเจตนารมณ์ของสภา แล้วสนใจแต่ผลประโยชน์ของตัวเองอย่างนั้นเหรอครับ สมาชิกสภาหลายรายผุดลุกขึ้นก่อนจะเริ่มพ่นถ้อยคำตำหนิติเตียนออกมา ทว่าผมกลับรู้สึกสังหรณ์ใจแปลกๆ ในบรรดาสมาชิกสภาเหล่านั้น กลับมีกลุ่มคนที่กำลังก้มศีรษะและแสดงสีหน้าไม่สู้ดี หรือท่าทีย่ามใจของกาแวนก็เช่นกัน ดูเหมือนว่าเขาน่าจะยังมีไม้เด็ดซ่อนอยู่ ลางสังหรณ์ของผมนั้นถูกต้องทีเดียว ช้าก่อนทุกท่าน อัศวินไลเนอร์ของเราพูดถูก จอมมารอุตส่าห์ออกมาหาพวกเราแบบไม่รู้เรื่องรู้ราวทั้งที ถ้าไม่ใช้โอกาสนี้ให้เป็นประโยชน์แล้วจะทำสิ่งใดกันเล่า ชายรูปงามกล่าวเช่นนั้นขณะก้าวเข้ามายังห้องประชุม หนุ่มผมทองหน้าตาดีที่เพิ่งปรากฏตัวสดๆร้อนๆรายนี้ ไม่ใช่สมาชิกสภา แต่กลับวางท่าใหญ่โตเสียเหลือเกิน ผมรู้สึกเหมือนในที่ประชุมเองก็เริ่มมีเสียงฮือฮาขึ้นมา พอเป็นเช่นนี้จึงคาดคะเนได้อีกว่าสถานภาพของหมอนั่นต้องค่อนข้างสูงทีเดียว เมื่อคิดแบบนั้น องค์ชายเอลิกนี่ท่านกำลังทำอะไรอยู่คะ ฉันน่าจะเคยเตือนท่านแล้วว่าให้หยุดทำเรื่องบ้าๆนี่นา สถานะที่แท้จริงนั้นชัดเจนขึ้นมาด้วยคำพูดของฮินาตะ ดูเหมือนเขาจะเป็นเจ้าชายแห่งอาณาจักรนี้ แม้จะบอกว่าเป็นสมาชิกสภา แต่ก็ไม่สามารถประพฤติตนหยาบคายกับอีกฝ่ายซึ่งเป็นเจ้าชายของประเทศได้ จึงไม่แปลกใจหากพวกเขาจะสับสน องค์ชายนามว่าเอลิกผู้นี้คือคนที่ชักใยอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ทั้งหมดหรือเปล่านะ พวกสมาชิกสภาหลายรายก็ดูท่าว่าจะถูกหมอนี่ยุยงอยู่ด้วย ฮินาตะ คุณทำให้ผมผิดหวังนะ เพราะคุณได้ละทิ้งจุดยืนในการเป็นผู้ปกป้องมนุษยชาติ และไม่ยอมหวาดกลัวต่อจอมมารยังไงล่ะ หมายความว่าไงคะ น้ำเสียงของฮินาตะเย็นชาและยิ่งต่ำลง ท่าทางเธอกำลังกดเอาเรื่องทีเดียว ถ้าเป็นแบบนี้สงสัยผมคงไม่เหลือคิวให้ออกโรงแล้วสินะ พูดมากน่ารำคาญจริงนะคุณฮินาตะ ว่าไงล่ะฮะ จะเป็นหัวหน้ากองอัศวินศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรฉันไม่รู้ แต่ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของผู้บัญชาการกองอัศวินแห่งอาณาจักรอินกราเซียอย่างฉันแน่นอน แม้แต่จอมมารกระจอกนั่น เธอยังสู้ไม่ได้ จนต้องมาเลียแผลให้กันเองอยู่เลย ช่างน่าขันสิ้นดี ความจริงแล้ว เธอก็แค่วิ่งหนีฉี่ราดมาไม่ใช่หรือไง หนนี้ไลเนอร์พูดจาข่มเหงฮินาตะพร้อมกับรอยยิ้มหยามเหยียด ซวยแล้วล่ะไอ้หมอนี่ ขนาดผมยังแทบลมจับขึ้นมาเลย แก <laughs> เห็นไปไม่เป็นแบบนี้ แทงใจดำละแซ่ ท่านหัวหน้ากองอัศวินศักดิ์สิทธิ์ ไอ้ตำแหน่งเนี่ยก็คงไปยั่วพระคาร์ดินัลจอมหมกมุ่นจนได้มาประดับตัวสินะ พวกสหายปลาซิวปลาสร้อยเอง ก็ต้องสู้หวยไม่แพ้กันแง่ๆอย่างไอ้จอมมารไม่เจียมตัวกลัวตายนั่นน่ะน่าสมเพชจริงๆ เอ้า คราวนี้ลามมาถึงผมด้วยแฮะ อยากให้หยุดเสียแล้วสิเนี่ยเรื่องนี้น่ะ แต่ว่านะฮินาตะ รูปลักษณ์ภายนอกของเจ้าก็ไม่ได้แย่อะไรมากมาย ถ้ามาเป็นผู้หญิงของข้า จะยอมเลี้ยงดูในฐานะเด็กในสังกัดให้ก็ได้นะ ไอหมอนี่ชะตาขาดแล้วล่ะ สีหน้าของฮินาตะยังคงเหมือนเดิม งดงามและราบเรียบไม่มีเปลี่ยน แต่การทำให้ภายนอกเย็นชาตัดกันได้อย่างนั้น ในใจของเธอต้องเหมือนแมกมาที่กำลังเดือดพล่านอยู่เป็นแน่ จะว่ายังไงดีล่ะ ความอดทนของฮินาตะน่ะสุดยอดจริงๆ ถ้าเป็นผมคงฟิวขาดไปนานแล้วแม้เซอร์ไรเนอร์มันไม่ต่ำไปหน่อยแล้วนั่นทว่าผมเองก็สนใจจอมมารอยู่เหมือนกัน จะเก็บไว้คนเดียวคงไม่เหมาะซะละมั้งจะเอายังไงดีล่ะ ผมรู้สึกเสียวสันหลังวาบอย่างบอกไม่ถูกจนขนลุกซู่ อย่าบอกนะว่าชายที่ชื่อกาแวนคนนั้นเล็งผมอยู่ น่าขนลุกจริงๆตาลุงนี่ทำเอาคนที่ไม่ค่อยสะทกสะท้านอย่างผมวิตกได้เนี่ย ช่างเป็นผู้ชายที่น่ากลัวเหลือเกิน โชคดีที่ผมนั่งห่างจากเขา ถ้าหากว่าอยู่ใกล้กัน ผมอาจเผลอต่อยไปแล้ว องค์ชายเอลิก ในฐานะอาณาจักรอินกราเซีย ฝ่าบาทตั้งใจจะยกโทษให้กิริยาวาจาของท่านไลเนอร์ผู้นี้จริงๆเหรอคะ ฮินาตะถามอย่างสงบ โดยไม่แสดงอารมณ์โกรธเคือง ส่วนเอริกนั้นโปรยยิ้มขณะตอบว่า คุณฮินาตะ ถ้าให้ความร่วมมือด้วย ผมอาจปรนนิบัติกับคุณอย่างสุภาพกว่านี้ก็ได้ แต่อย่างว่าคงต้องโทษตัวคุณเองแล้วล่ะ ที่ทำให้ท่านไลเนอร์หัวเสีย อ๋อ จริงด้วยสิ ลืมบอกไปไลเนอร์น่ะถึกและก็ทนยิ่งกว่านักผจญภัย rank A อีกนะ และนอกจากนี้ เมื่อพูดถึงตรงนั้น เอลลิกจึงบิดนิ้วดังเปาะ บานประตูเปิดออกราวกับกำลังคอยเขาอยู่ ชายร่างดำทะมึนตั้งแต่หัวจรดเท้า กับบุรุษซึ่งมีชุดคลุมสีเขียวคลุมกาย พร้อมทั้งเหล่าผู้สวมเสื้อโค้ทปักตราประจำตระกูลอันเป็นภาพคุ้นตาพากันเดินเข้ามา ผมรู้สึกเหมือนเคยเห็นชายร่างมืดผู้นี้มาก่อน พอมองดูดีๆ ถึงได้รู้ว่าเขาก็คือไกนักผจญภัยซึ่งถูกเดลต้าไดรแอดพูดพฤกษาตัดคอ ส่วนกลุ่มคนสวมเสื้อโค้ทนั้น ถ้าจำไม่ผิด ทุกคนก็คือทีมเลียวคุลัน ผู้เล่นบทบาทต่อสู้กับพวกผมในร่างอวตารแบบไม่คิดชีวิตนั่นเอง งั้นก็แปลว่าผ้าคลุมสีเขียวนั่น น่าจะเป็นผู้ที่เกี่ยวข้องกับเวลละสินะ พวกเขาสวมฮู้ดปกคลุมศีรษะและปิดบังใบหน้าด้วยผ้าพันคอ ระบุตัวตนได้ยาก อีกทั้งยังดูน่าสงสัย แต่ท่าทางชวนให้เกรงขามอยู่เหมือนกัน อาจจะเป็นหัวหน้าเหล่าทหารรับจ้างก็เป็นได้ การคาดคะเนของผมนั้นถูกต้องทีเดียว มาแนะนำตัวกันหน่อยดีกว่า นี่คือท่านไก่ นักผจญภัย rank A ตอนนี้เป็นผู้ช่วยคนสนิทของไลเนอร์ ส่วนนี้ก็เอลลิกพูดพลางวางมือลงบนบ่าของบุรุษผู้สวมผ้าคลุมสีเขียว เขามีท่าทีราวกับกำลังแสดงละครไปทีละบท ผมเข้าใจได้อย่างหมดเปลือกเลยว่าเขากำลังหลงบารมีตัวเองอยู่ ผู้นำของกลุ่มทหารรับจ้างอันโด่งดังเวลยังไงล่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียมารยาทเราได้รวบรวมยอดฝีมือเท่าที่จะหาได้มาปราบจอมมารโดยเฉพาะ ซึ่งแปลว่ามีคนที่เหนือกว่าพวกคุณอยู่ที่นี่ตั้งมากมาย เราก็ไม่อยากให้พวกคุณหลงคิดว่าตัวเองแข็งแรงมากนักเลยนะ เอลลิกมั่นใจสุดขีด สำหรับผมถ้าบอกว่าอยากต่อสู้กัน ก็จะเป็นคู่มือให้เลยก็ยังได้ แจ้งเตือนหากทำเช่นนั้น มีโอกาสที่จะเสียคะแนนความนิยม 100%นั่นน่ะสินะ ผมคิดว่ามันออกจะยังไงยังไงอยู่เหมือนกัน ที่จอมมารจะต่อสู้ด้วยตัวเองเป็นการส่วนตัวแบบเต็มกำลัง ในสถานที่ซึ่งมากไปด้วยสายตาของผู้คนเช่นนี้ มิหนำซ้ำผมยังมีเงื่อนไขที่ว่าจะเป็นคู่ต่อสู้ให้กับคนที่พิชิตวงกตได้สำเร็จอีกด้วย หากยอมทำลายเงื่อนไขดังกล่าวไปโดยไร้ความหมาย ดูท่า ผมคงต้องสู้รบปรบมือกับพวกบ้าๆอย่างไม่รู้จบเป็นแน่ ยิ่งไปกว่านั้นเหนือสิ่งอื่นใด ยังมีคนที่โมโหหนักกว่าผมอยู่อีก มนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่แสนประหลาด หากใครสักคนชิงโกรธก่อน อีกคนย่อมใจเย็นลงไปโดยอัตโนมัติ ถามหน่อย องค์ชายเอลิก นี่ไม่ใช่แค่ฉันคนเดียว แต่ท่านอาจจะกลายมาเป็นศัตรูกับศาสนาจักรศักดิ์สิทธิ์แห่งทิศประจิมด้วย ท่านได้เตรียมใจเรื่องนี้ไว้บ้างหรือยังคะ อย่าห่วงเลยนะผมจะไม่สร้างความวุ่นวายให้กับศาสนาจักรศักดิ์สิทธิ์แห่งทิศประจิมหรือจักรวรรดิศักดิ์สิทธิ์ลูเบลิสหรอกนะ ถ้าปิดปากเงียบและดูเฉยๆอยู่ตรงนั้น รับรองได้เลยว่าตัวคุณจะปลอดภัย พอเห็นฮินาตะระงับความโกรธอย่างเต็มกำลังแล้ว ผมเลยลืมความโมโหของตัวเองไปเสียสนิท นอกจากประธานการประชุม ยังมีผู้ที่พยายามอย่างหนักเพื่อที่จะคัดค้านพวกเอลิกอยู่ พวกเราไม่ได้มีแต่ศัตรูรอบทิศเสมอไป และก็ไม่ได้หมายความว่า พวกผมจะไม่เป็นที่ยอมรับด้วย มันเป็นเพียงแค่เรื่องของคนโง่ที่หุนหันพลันแล่นไปตามประสาเท่านั้น ถ้างั้นผมคงไม่ถึงขนาดต้องไปโมโหกับเรื่องขี้ปะติ๋วหรอกมั้ง ปัญหามันไม่ได้อยู่ตรงนั้นค่ะ ฉันได้รับการทาบทามจากสภาและมาอยู่ที่นี่ ตอนนี้ในฐานะบุคคลที่ 3 หน้าที่ของฉันส่วนหนึ่งก็คือ การตรวจสอบอย่างเป็นธรรม ไม่ได้อยู่ในสถานะที่จะเพิกเฉยต่อความใจร้อนของท่านได้ ถ้ามันเป็นความตั้งใจในฐานะของสภาก็ว่าไปอย่าง กรุณาอย่าคิดว่าฉันสามารถปล่อยท่านไปได้เป็นการส่วนตัวเลยนะคะ ฮินาตะลองเกลี้ยกล่อมให้เอลิกนึกถึงจุดยืนของอีกฝ่ายดูบ้างทว่าท่าทางมันคงเปล่าประโยชน์คำพูดนั้นไม่ได้ส่งไปถึงเอลิกเลยแม้แต่น้อย อย่างที่ท่านฮินาตะว่า กรุณาอย่ามาทำตัวตามอำเภอใจที่นี่ด้วย ฝ่าบาทเอลิก ท่านไม่ได้ฟังที่เขาพูดเลย ท่านกาแวนเองก็เหมือนกันทำตัวแบบนี้คิดว่าจะจบเรื่องได้อย่างสันติเหรอ ฝ่าบาทริมุรุอุตส่าห์ออกมาหาแท้ๆ แสดงท่าทีอย่างนั้น มันก็ต้องมีปัญหาอยู่แล้ว เรื่องนี้ยกโทษให้ไม่ได้เด็ดขาด นี่เป็นวิธีการกดขี่ข่มเหงในแบบอินกราเซียหรือยังไง ทั้งโมโหและเดือดดาลจำนวนสมาชิกสภาที่ส่งเสียงเอะอะโวยวายเริ่มมีมากขึ้น พอมาแบบนี้แล้ว ผมรู้สึกเหมือนกับเป็นผู้ชมเลยทีเดียว ถึงจะโดนแย่งบทพระเอกไป แต่เรื่องนั้นช่างมันเถอะ ถ้าขาดความยุติธรรมแล้วจะมีสภาไว้เพื่ออะไร ประธานการประชุมตะเบงเสียงออกมา เอาอีกพูดอีกแซ่ผมเชียร์อยู่ในใจ พวกตะแก่หน้าหนวกหู หลังจากที่ฉันจัดการกับจอมมารแล้ว อยากจะโวยวายยังไงก็เชิญ ตามสบาย ไลเนอร์คิดว่าตัวเองเอาชนะผมได้อยู่แล้ว ไอ้หมอนี่เป็นคนยั่วโมโหฮินาตะก่อน เพราะงั้นท่าทางจะยังไม่ถึงคิวของผมทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ไปก็แล้วกัน ท่านเอลิก พวกเราให้สัญญาไว้ว่าจะคุ้มครองท่านตามข้อตกลงเท่านั้น หากท่านประพฤติตนเป็นภัยกับตัวเองจะถือว่าผิดข้อตกลงนะครับ โอ้ คุณหัวหน้าหน่วยเวลก็ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องหรอกเหรอเนี่ย ผมเกือบเหมารวมไปแล้วด้วย โชคดีจริงๆที่รู้ก่อน ใช่แล้วครับ ในหมู่พวกข้าเอง ท่านจอมมารริมุรุก็ยังได้ชื่อว่าเป็นบุคคลอันตรายลำดับต้นๆเลยทีเดียว การที่อสูรสุดประหลาดแบบนั้น สร้างวงกตอันแสนคดเคี้ยวได้เนี่ย ต้องไม่ใช่เรื่องปกติอย่างแน่นอน นั่นเขาชมใช่ไหมนะ ไม่เสียแรงที่สู้แบบไม่คิดชีวิต ท่าทางเอเลเมนทาเลอร์หัวหน้าทีมเรคูลันจะระแวงผมจนสุดขีด ฮึมไอ้โง่ คนขี้ขลาดตาขาว ดีแต่เกะกะขวางทาง ไก่ก็ไม่ต่างอะไรกับไลเนอร์ เขาเป็นประเภทมั่นใจในตัวเองมากเกินไป ทั้งยังไม่รู้จักฟังความเห็นของคนอื่น เขามองมาทางผมด้วยความเกลียดชังทว่าผมกลับไม่ได้รู้สึกเจ็บแค้นอะไรนัก ถึงอย่างนั้นสถานการณ์ภายในหอประชุมกลับยิ่งตึงเครียดเข้าไปใหญ่ เป็นเพราะไม่มีใครยอมเริ่มหรืออย่างไร ทุกคนจึงยังไม่ลงมือทำอะไร ผมนึกหน่ายใจ ขณะตัดสินใจรอดูผลลัพธ์ของมันอย่างไม่คลาดสายตา เอลลิกยกมือขึ้นข้างหนึ่งราวกับจะใช้จังหวะที่ไม่มีความเคลื่อนไหวให้เป็นประโยชน์ เงียบ ทุกคนตั้งใจฟังให้ดี ท่านเอลลิกมีเรื่องจะกล่าว กาแวนที่ไม่รู้ว่าลงมาจากชั้นสองตั้งแต่เมื่อไหร่กำลังยืนอยู่ข้างเอลลิกก่อนส่งเสียงตะโกนออกมา เจ้าชายหนุ่มพยักหน้าอย่างพอใจ เมื่อค่อยๆ กวาดสายตามองไปรอบๆแล้ว เขาจึงกล่าวออกมาอย่างนุ่มนวล สมาชิกสภาทุกท่าน ท่านจะแสดงเจตนารมณ์ที่ว่านั่นให้ชัดเจนตรงนี้ ตอนนี้เลยก็ย่อมได้ ไม่ว่าจะเห็นด้วยกับพวกผม แล้วมาเป็นผู้กล้ากำลาบจอมมาร หรือจะเข้าพวกกับจอมมารแล้วเป็นปรปักษ์ต่อมนุษยชาติก็ตาม ผมเอลลิกฟอนอินกราเซียผู้นี้ เชื่อว่าตัวแทนประเทศทุกท่านในที่นี้จะเลือกหนทางที่ถูกต้อง เอลลิกทำท่าทางอิ่มเอิบราวกับเป็นนักแสดง เฮ้ย เฮ้ย จะมาโหวตกันเอาป่านนี้เนี่ยนะ คล้ายจะบอกว่าแน่นอน เอลลิกพยักหน้าให้กับคำถามซึ่งหลุดออกไปแบบไม่ทันคิดของผม ทำเรื่องไร้สาระไว้ตั้งขนาดนี้ แล้วยังคิดจะกู้หน้าให้ตัวเองอีกหรือไง ถึงลงคะแนนตั้งแต่แรก เขาก็ไม่น่าจะได้เสียงสนับสนุนเกินครึ่งอยู่แล้ว <laughs> มันก็แหงนี่นะ แน่นอนว่าเราจะตัดสินกันจากเสียงข้างมากตามแบบประชาธิปไตยยังไงล่ะ แต่เดิมทีไม่ต้องเปิดโหวตก็มั่นใจอยู่แล้วว่าสภาจะต้องเห็นด้วยกับเราเนอะ ผมติดใจวิธีการพูดของเขาท่าทีมั่นใจสุดขีดราวกับว่าผลลัพธ์นั้นถูกกำหนดเอาไว้แล้ว ไม่สิ ยิ่งคิดดูยังไงก็ยิ่งแปลก ต่อให้เป็นเจ้าชาย แต่การแสดงความรุนแรงในที่ที่มีตัวแทนจากชาติอื่นมาอยู่รวมกันแบบนี้ ไม่มีทางได้รับการอภัย ถ้างั้นเหตุผลที่เขาทำแบบนั้นคืออะไรกันล่ะ คำตอบเขาอาจจะซื้อเสียงสมาชิกสภาหลายรายเอาไว้แล้วก็เป็นได้ อ้อกะแล้วเชียว ผมไม่คิดเลยว่า เขาจะถึงขั้นยัดเงินให้กับสมาชิกสภาชาติอื่นๆ เพราะหากทำพลาดขึ้นมา มันอาจกลายเป็นปัญหาระหว่างประเทศ ผมจึงตัดความเป็นไปได้ ที่เขาจะงัดเอาแผนการอันตรายเช่นนี้มาใช้จริงไปก่อน มันเป็นความผิดของผมที่มัวแต่ยึดติดกับความคิดของตัวเอง ถ้าอย่างนั้นเรามาโหวตกันเลยดีไหม ให้มันยุติธรรมและถูกต้อง เราจะโค่นจอมมารและกำราบเขาที่นี่ ใครเห็นด้วยจงลุกขึ้น ท่ามกลางเสียงอันดังก้องของเจ้าชาย สมาชิกสภาหลายรายแสยะยิ้มอย่างน่าสะอิดสะเอียนก่อนลุกขึ้นยืน ว่าแล้วพวกเขาต้องแอบติดต่อกับศัตรูอยู่แน่ๆ ถ้าเป็นแบบนี้ก็คงช่วยไม่ได้ แม้คราวนี้ผลลัพธ์จะน่าผิดหวัง แต่เรายังมีเวลาอีกเหลือเฟือ หากพวกผมถูกปฏิเสธเข้าจริง ๆ ถึงตอนนั้นเราคงทำได้แค่ยอมรับมันละนะ แจ้งเตือนไม่มีปัญหา ผลลัพธ์เป็นไปตามความคาดหมาย หืม ตรงตามความคาดหมาย ผมรู้สึกเหมือนเห็นภาพหลอนว่าคุณลาฟาเอลกำลังแสยะยิ้มอย่างชั่วร้ายอยู่ จะว่าไปแล้ว โซเอ ก็สืบมาได้ตั้งหลายเรื่องนี้นะ ทั้งการประเมินคุณค่าอาณาจักรเรา หรือสภาพทางการเงินของแต่ละประเทศ ท่าทีตอบสนองของชนชั้นสูงต่อเรื่องดังกล่าว ตลอดจนรายงานการประชุมที่จัดขึ้นในชาติต่างๆ เป็นต้น เขาตรวจสอบมันอย่างละเอียดทีเดียว ข้อมูลทั้งหมดนั้น คุณลาฟาเอลเป็นผู้วิเคราะห์ให้ผมแบบพร้อมสรรพ เขาร่างเอกสารขึ้นในกระเพาะของผมอย่างว่องไว พอลองหยิบออกมาดู ถึงพบว่าเป็นสมุดบัญชี อ้าว นี่มันบัญชีลับนี่นา เป็นไปตามความคาดหมายจริง ๆ ด้วยคุณลาฟาเอล คุณลาฟาเอลไปได้จุดอ่อนของพวกสมาชิกสภาทรยศมาตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ สมุดบัญชีซึ่งบันทึกข้อมูลการรับสินบนอย่างละเอียด หากเผยแพร่มันออกไป อาจถึงกับปิดชีพของผู้เกี่ยวข้องได้ในทันที ถ้าได้หลักฐานแบบดิ้นไม่หลุดเกี่ยวกับการทุจริตมาไว้ในมือ เรื่องทั้งหมดนี้มันก็แค่ละครจำอวดเท่านั้น ฝีมือไร้ที่ติจริง ๆ สมกับเป็นคุณลาฟาเอล ช่างเป็นพันธมิตรที่น่ากลัวเหลือเกิน แจ้งเตือนไม่ถึงกับต้องแสดงหลักฐาน มาสเตอร์ก็ชนะอยู่แล้ว หืม พอผมกำลังนึกสงสัยว่ามันหมายความว่ายังไง ผลการลงคะแนนเสียงก็ออกมาพอดี สมาชิกสภาหลายรายลุกขึ้นยืนก่อนเริ่มปรบมือ เมื่อเห็นดังนั้น เอลลิกจึงประกาศชัยชนะด้วยเสียงอันดังก้อง มติเป็นเอกฉันท์แล้ว เนื่องจากมีคะแนนเสียงเกินครึ่ง จึงถือว่าวาระนี้ผ่านการอนุมัติ เอลลิกหลงละเลงกับชัยชนะ กาแวนและไลเนอร์ยังคงฉีกยิ้มอย่างน่ารังเกียจขณะพยายามเข้ามาจับกุมพวกผม แต่ช้าก่อน แบบนี้แหละที่เขาเรียกว่าวู่วาม จำนวนคนที่ลุกขึ้นยืนนั้นมีไม่ถึง1 ใน 3ของทั้งหมดด้วยซ้ำไป สมาชิกสภาเกินครึ่งยังคงนั่งอยู่บนเก้าอี้ เจ้าโง่เอลลิกมัวแต่ปลาบปลื้มปิติกับชัยชนะ โดยไม่ได้มองถึงผลลัพธ์หรือสะกิดใจในแผนการของตัวเองเลย เหล่าคนประจบสอพอที่ปรบมือให้เอลิกต่างแสดงอาการเหมือนเพิ่งรู้ตัวว่าคนน้อยไปตามๆกัน พวกเขามองไปรอบๆอย่างลนลานเมื่อพบว่าตนเป็นคนส่วนน้อยก็ถึงกับหน้าถอดสีออกมา คะแนนเสียงชัดเจน คนที่ไม่เห็นด้วยกับการปราบจอมมารหรือก็คือผมผู้นี้มีจำนวนเยอะกว่า ส่วนสมุดบัญชีมีมากกว่าจำนวนสมาชิกสภาที่ลุกขึ้นยืนตามคำสั่งของเอลิก ถึงบัญชีจะนับได้เกินครึ่ง แต่ในบรรดาสมาชิกเหล่านั้น ดูเหมือนว่าจะมีบางคนที่เปลี่ยนใจ คำตอบคาดว่าการยุติการแทรกแซงจิตใจเมื่อสักครู่นี้ ส่งผลให้สติสัมปชัญญะกลับคืนมา เข้าใจแล้วล่ะ พอได้สติเลยตระหนักถึงความโง่เขลาของตัวเองสินะ เยี่ยมไปเลย เหล่าสมาชิกสภาซึ่งกำลังนั่งอยู่ในตอนนี้ได้ตัดสินใจเลือกจะจับมือกับผมอย่างชอบธรรม ถึงจะมีบางคนไขว้เขวไปเพราะสินบนก็เถอะคำตอบคาดคะเนว่าการแทรกแซงจิตใจ มีอิทธิพลต่อการกระตุ้นความละโมบของมนุษย์ ซึ่งจะก่อให้เกิดอำนาจการสั่งการที่ค่อนข้างทรงพลัง แบบนี้นี่เอง ถ้าอย่างนั้นก็น่าเห็นใจอยู่นะ Unique Skill ผู้ถูกเลือกของมาซายุคิก็เหมือนกัน skill ที่มีผลต่อจิตใจมนุษย์เนี่ยช่างยุ่งยากเสียเหลือเกิน กรณีของมาซายุคินั้นเหมือนว่าเขาจะไม่สามารถบงการใครได้ทว่าฝ่ายที่ใช้ skill นี้คงเล็งเป้าหมายไว้ชัดเจน ผมไม่รู้ว่าใครเป็นคนทำแต่น่าจะเป็นคู่กรณีที่จัดการยากน่าดู หรือว่าจะเป็นเจ้าหัวทองนั่น เอาเถอะ เหล่าสมาชิกสภาที่กลับมามีสติ ก็แยกแยะถูกผิดกันได้แล้ว แถมพวกเขายังมีท่าทางสุภาพอ่อนน้อมกับผมอีกต่างหาก เรื่องสินบนนั่นปิดเงียบเอาไว้ก่อนน่าจะดีกว่า ถึงอย่างนั้นพอนำการตัดสินใจของสมาชิกสภาเป็นรายบุคคลมากำหนดทิศทางสหประชาชาติแล้ว ผมรู้สึกว่าระบบอันเรียกว่าสภามีปัญหา องค์กรจำพวกสันนิบาตแห่งชาติหรือสหประชาชาติต่างๆ เมื่อมาถึงจุดที่เกิดการกำจัดสิ่งโสมม ก็ย่อมต้องถูกทำลายไปทีละเล็กทีละน้อยเป็นธรรมดา พอตัวแทนประเทศกลายเป็นปลาเน่า ชาติที่พวกเขาสังกัดอยู่จะถูกตัดสินว่าไม่ได้เรื่องไปด้วย ชะตากรรมของแผ่นดินถูกฝากเอาไว้กับบุคลิกและความนอบน้อมของพวกเขาแต่ละคน เพราะฉะนั้นผมถึงอยากให้ระวังเวลาเลือกคนมากขึ้นอีกนิดยังไงล่ะ แต่ยังไงซะนี่ไม่ใช่เรื่องที่ผมต้องเป็นห่วง ปัญหาก็คือพวกที่ยืนอยู่ตอนนี้ต่างหาก คนแอบทำการทุจริตต้องชดใช้ความผิดที่ตัวเองก่อไว้ ทว่าอย่างแรกผมต้องปลุกเจ้างั่งที่ป่านนี้ยังไม่ได้สติให้ตื่นขึ้นเสียก่อน นี่ใจเย็นๆ แล้วลองดูรอบข้างให้ดีๆสิ ผมบอกเอลิกโดยที่ยังสงบสติอารมณ์อยู่ จะต้องมองอะไรอีกแล้ว เอลิกยังไม่รู้จุดยืนของตัวเอง พอโง่จนถึงที่สุดแล้ว มาตอนนี้เขาควรจะละอายบ้างแล้วนะ เล่นตลกอยู่หรือไง ว่าไงนะ เปล่าค่ะ ขออภัย ข้าแค่คิดว่าองค์ชายเอลิกตลกดีก็เท่านั้น แม้แต่ฮินาตะที่เฝ้ามองละครจำอวดด้วยสายตาเย็นชา ยังถือโอกาสเข้ามาร่วมผสมโรงกับผมด้วย มองเผินๆอาจดูเหมือนนิ่งเฉย แต่ทว่าเธอน่าจะกำลังอยู่ในโหมดพร้อมมีเรื่องแล้วนะ ผมเองก็ไม่ได้อยากยอมแพ้หรอก แต่การจู่โจมทางคำพูดของฮินาตะยังคงดำเนินต่อไป ดูท่าว่าเกินครึ่งจะไม่เห็นด้วยกับท่านนะคะ ในฐานะบุคคลที่ 3 ฉันซึ่งเป็นคนกลางขอประกาศว่าการลงคะแนนเสียงในครั้งนี้ ถือเป็นอันสมบูรณ์แล้ว อ๋อ ส่วนเรื่องที่ว่าท่านมีสิทธิ์อะไรถึงมาเปิดโหวตเองนั้น หลังจากนี้ทางสภาคงต้องจัดการประชุมสอบสวนต่อเลยแล้วนะ เฮ้ย นี่มันเรื่องบ้าอะไรกัน พวกท่านตั้งใจจะหักหลังเราอย่างนั้นหรือ อุ๊ปส์ฮาสุดๆ ตลกดีแท้ เมื่อผลลัพธ์ไม่เป็นดังหวัง เอลิกจึงโวยวายยกใหญ่ เพราะท่าทีที่ห่วงหล่อของเขาทำให้สภาพออกมาดูไม่จืดแถมยังน่าขันอีกต่างหาก ฮินาตะเองก็พลอยอมยิ้มไปกับเขาด้วย ผมจึงยิ้มตาม รู้สึกเหมือนว่าความไม่สบายใจเมื่อครู่หายวับไปเลยทีเดียว ใช่ ท่านเอลิกพูดถูก พวกท่านเข้าใจบ้างหรือเปล่า ถ้าขืนทำตัวแบบนี้ ความช่วยเหลือจากอาณาจักรเราก็จะ ช้าก่อน พูดอย่างนั้นหมายความว่ายังไง ท่านกาแวน ช่วยอธิบายให้พวกเราฟังละเอียดละเอียดทีสิ ประธานการประชุมผู้อ่อนล้าเอ่ยขึ้นมาขัดความเห็นของกาแวน แม้กาแวนจะตะเบงเสียงจนน้ำลายกระเด็นออกมาจากปากทว่าในประโยคนั้นดูเหมือนจะมีถ้อยคำที่ฟังแล้วไม่อาจปล่อยผ่านอยู่ คงเป็นท่อนที่บอกว่า ความช่วยเหลือจากอาณาจักรเรานั่นแหละนะคำตอบเป็นข้อมูลจากรายงานเมื่อสักครู่นี้ ได้ยินดังนั้น ผมจึงกวาดสายตามองเอกสารก่อนพบว่ารายละเอียดถูกเขียนเอาไว้แล้วจริง ๆ โครงการแก้ปัญหาอุทกภัยให้อาณาจักรลาบัก ความช่วยเหลือด้านอาหารจากปัญหาภัยแล้งให้อาณาจักรแคนาดา และสัญญาที่จะช่วยเหลือประเทศอื่นๆอีกมากมาย หลักประกันทั้งหมดนี้เป็นของครั้งนี้เองเหรอครับ แต่ถ้าพวกท่านเลิกช่วยเหลือเพราะพวกเขาไม่ยอมทำตามคำสั่ง ก็เท่ากับเป็นการประกาศตัวว่าเล่นสกปรกติดสินบนสินะครับ นั่นมันแกไปรู้ข้อมูลพวกนี้มาได้ยังไงกัน กาแวนตะโกนสุดเสียงราวกับจะช่วยกลบความกลัวให้กับเอลิกที่กำลังอ้ำอึ้ง ส่วนผมปล่อยตัวตามสบาย พร้อมแสยะยิ้มคล้ายจะเย้ยหยันอีกฝ่ายทำเพียงเท่านี้พวกเขาก็เข้าใจผมผิดกันไปเองแล้ว อันที่จริง ผมน่ะ ไม่ค่อยรู้เรื่องนักหรอก แต่คุณลาฟาเอลว่ามาอย่างนั้นต้องไม่พลาดแน่นอน พวกเอลิกตัวสั่นเทิ้มอย่างหนัก ประธานการประชุมผู้เหมือนจะเดาสถานการณ์ออกผ่านคำพูดของผมทำท่าดุจยักษ์ถมึงทึง ขณะจ้องเขม็งไปยังพวกเอลิก แนวโน้มการประชุมเอ็นเอียงไปอีกข้างหนึ่งอย่างเต็มรูปแบบ โดยชี้ชัดว่าพวกผมเป็นฝ่ายนำชัย ยังมีบางคนพยายามจะแอบนั่งลงเงียบๆ ทว่าพวกเราไม่ปล่อยให้เขาทำเช่นนั้น โซเอใช้ใยเหนียวหนืดเหล็กกล้าสกัดการเคลื่อนไหวเอาไว้แล้ว ก็บอกแล้วไงเล่า ว่าพวกเราจะไม่มาคอยตามล้างตามเช็ดให้ไอ้บ้าที่มันลนหาเรื่องใส่ตัวน่ะ คุณหัวหน้าหน่วยเวลประกาศด้วยน้ำเสียงที่ยากจะระบุเพศ ท่าทางเขาคงจะเลิกหวังในตัวเอลิกกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผลแพ้ชนะก็เห็นเห็นอยู่ ตรงนี้เองที่ผมเหมือนกับจะบรรลุเป้าหมายของตัวเองได้สำเร็จ แต่ทว่าในที่นี้ยังมีพวกโง่ที่ไม่ยอมรับความพ่ายแพ้ของตัวเองหลงเหลืออยู่ ครับ ก็จบลงแล้วนะครับสำหรับเนื้อหาบทที่ 3 การประชุม part ที่ 6 แผนการที่พลิกผัน โถ เจ้าชายผู้น่าสงสาร อุตส่าห์เตรียมแผนการมาเป็นอย่างดี แต่สุดท้ายต้องมาเหวอกลางที่ประชุมซะได้ แต่เอ๊ะแล้วอย่างนี้ไลเนอร์กับไกจะทนไหวเหรอ พวกเขาจะทำอย่างไรกับริมุรุและพรรคพวกหรือเปล่านะ แล้วสุดท้ายการประชุมจะจบลงเช่นไร ต้องตามไปฟังในคลิปถัดไปแล้วล่ะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟัง แล้วก็ขอให้ทุกท่านมีความสุข มีสุขภาพที่แข็งแรง แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ